สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ได้มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับผม เป็นผานพวนนะครับ เข้าร่องมันร่องอ้อยของรถไถนาเดินตามนะครับผม นี่นะครับ เป็นผานพวนทรง เอ นะครับ สองใบผานสองใบขี้เมานะครับสองใบผานสองใบขี้เมา หน้ากว้างอยู่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับ ขาเลื่อนปรับได้ตัวนี้ ผานแหวกนะครับผานใบผาน สามารถสลับขา ซ้ายขวาได้นะครับ เข้าในร่องยก ยกเข้ายกออกก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ ผานพวนนะครับผม ขันน็อตสี่ตัวเลื่อนแหวกก็ได้นะครับ ตัวนี้ เลื่อนขยับได้ปรับลำตามร่องได้นะครับ เก้าสิบเซนนะครับ เก้าสิบเซนระหว่างหน้ากว้างนะครับ ความห่าง สลับขาซ้ายขวาก็ได้นะครับ ตามใจชอบตัวนี้ใส่รถไถนาเดินตาม สองใบผานสองใบขี้เมาครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ก็ส่งลูกค้านะครับ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ก็ขายดีนะครับ รุ่นนี้สองใบผานสองใบขี้เมา บัตรหันหัวมาทางไหนนะบัตร นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ข้างหน้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ นี่นะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่ง ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อสองสองเบอร์นี้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ